ประเด็นแรก ท่านวิโรจน์ให้ระมัดระวังปากเออขอโทษให้ระมัดระวังคำพูดนะครับผมเองต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับที่ผมบอกว่าไม่ไม่ระมัดระวังเรื่องความโปร่งใส ผมชี้แจงชัดเจนแล้ว
ท่านประธานครับ ขอประท้วงท่านรัฐมนตรีครับขอให้ถอนคำว่าระวังปากครับพูดแบบนี้สภาไม่ได้นะครับ
ปากเป็นคำหยาบเหรอครับ ปากเป็นคำหยาบเหรอครับ
ใจเย็นไม่ได้พูดนะครับท่าน
ขอโทษ ผมจะใจเย็นลงขอโทษครับ
ทีนี้ท่านท่านประธานใจ
ท่านท่านพูดให้ผมเสียหาย
ท่าน
ประเด็นแรกเลยความโปร่งใสมันมีอยู่แล้วก็บอกแล้วว่ากระบวนการทั้งหมดในส่วนของเงินนอกงบประมาณจะต้องผ่านพรบการจัดซื้อจัดจ้างท่านต้องฟัง
ท่านรัฐมนตรีใจเย็น
นะครับไม่ใช่ว่ามาพูดให้ผมเสียหายว่าเอาแต่ความสะดวกแต่ไม่เอาความโปร่งใส แล้วบอกว่าอย่ามาใช้อะไรนะจอมปลอมเนี่ย เอาท่านพูดอย่างนี้ได้ยังไง ผมเองต้องเรียนว่าผมเองเนี่ยทำงานในคณะกรรมาธิการงบประมาณผมทำงานในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรมากับท่านน่ะ ท่านพาผมจอมปลอมตอนไหน ท่านมาคุยกับผม